สาธุนะครับวันนี้ สัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะ
วันนี้คือเป็นงานทอดผ้าป่า
ค่ะสร้างหลังคาโบสถ์
วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมหลังคาโบสถ์ตรงนู้นครั้งแรกพี่เองก็เอะใจเหมือนกันโบสถ์เสร็จแล้วแล้วแต่ทำไมยังต้องมาทอดผ้าป่า
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าท่านพระอาจารย์ก็ได้
แจ้งแล้ว
แจ้งแล้วชี้แจงแล้วว่ามันเกี่ยวข้องอะไรยังไงแล้วก็ในระบบของที่นี่เขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในการที่เราจะให้เขาสร้างหรือทำอะไรเนี่ยเราต้องให้เงินเขาก่อน
ค่ะ
หรือในจำนวนหนึ่งมัดจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่
ซึ่งในกรณีนี้ก็มีการก่อสร้างทำนู่นทำนี่อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวโบสถ์ใช่ไหมคะก็จะต้องมาย้อนหลังกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าใจ
ทุกท่านพนมมือขึ้นนะครับทุกท่านพนมมือขึ้นนะครับตอนนี้เราเข้าสู่พิธีเรียบร้อยนะครับ
วันนี้เนี่ยพี่เองมาตั้งแต่สิบโมงครึ่งและเอ๋
<laughs> หนูจะบอกว่า
หัวเราะ
<laughs> หนูมาตั้งออกจากบ้านกัน
อ๋อบอยมาตั้งแต่แปดโมงแล้วมั้ง
เออค่ะบอยออกจากบ้านน่าจะเออ หกโมงหรือประมาณอีกเออตีห้าสี่สิบห้าโดยประมาณเพราะจะมาถึงเนเธอร์เวียดก็หกโมงครึ่งที่นัดกันไว้แล้วจากเนเธอร์เวียดก็มาถึงนี่ประมาณน่าจะแปดโมงนิดๆค่ะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าบอยเขาก็
แต่เช้ายังไม่มีใครเลยค่ะอ๋อมีแม่ค้ามาก่อนแล้วค่ะ
ค่ะ
แม่ค้ากำลังตั้งร้านค่ะ
ค่ะเขาต้องมาก่อนแล้วกลับทีหลังเห็นไหมนี่เขากลับกันไปหมดแล้วนะคะงานในวันนี้
อืม ใช่ ค่ะ
ขอพระเอกไปถ่ายรูปด้วยนะคุณโยมนะ พระเอกคือพระรูปเดียวคุณโยม สาธุ
มาที่นี่เป็นครั้งที่
ครั้งที่สองค่ะในชีวิตครั้งแรกนี่มาตอนวัดยังเล็กมากแต่ทางนี้ก็จะไกลนิดหนึ่ง
อืม
แล้วก็ ลำพังจะบอกคุณสามีขับมาให้เขาก็คงไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะเราก็จะรู้สึกว่าได้บุญไม่ค่อยเต็มที่มันจะขัดใจ
เนาะ
แต่วันนี้เขาก็อนุโมทนาบุญไม่โทรกวนไม่โทรตามทั้งสิ้นปล่อยให้มาทำบุญฟังพระเทศน์สวดมนต์ทุกสิ่งอย่างอิ่มมากค่ะ
อ่า
อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้องด้วยหลวงพระอาจารย์เลี้ยงดีค่ะ
อ่าดีมาก <laughs>
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะโรงทานอร่อยเลี้ยงดีขนมมีทุกอย่าง
เลี้ยงดี เลี้ยงดีแต่พี่ยังไม่ค่อยได้กินอะไรเลย <laughs> ก็เดี๋ยวว่าเออเดี๋ยวเราคุยกันเสร็จแล้วพี่ก็จะนั่งทานทานก่อนแล้วถึงจะกลับบ้าน
ค่ะได้ได้ได้ ค่ะดีค่ะเพราะว่าท้องร้องในรถก็คงจะไม่ดี
ค่ะ ใช่แล้วก็ถ้าท้องมันว่างทั้งวันอะไรอย่างนี้
อืมมันก็ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวสุขภาพเสียค่ะ
จ้ะ
ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านอนุโมทนาบุญร่วมกันเด้อ คุณโยมนุช
สาธุดังๆก็ขอให้มีแต่เพื่อนเยอะๆนะ
วันนี้ค่ะจริงๆไม่ได้ตั้งใจมา เพราะจริงๆมีเพื่อนคนนึงเอออยู่ทิวเบิร์ก เขารับผ้าป่าไว้แล้วก็ชวนทำบุญหนูก็ทำไปแล้วแหละทำบุญผ้าป่าแล้วเขาก็ชวนตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วว่าเออมางานผ้าป่าที่วัดอัมสเตอร์ดัมนะอย่างนั้นอย่างนี้หนูก็บอกว่าโอ้เอางี้เดี๋ยวเราทำบุญด้วยนะแต่ว่าไม่รับปากหรอกนะว่าจะมาได้หรือเปล่าเพราะว่าไกลสามีคงไม่ขับรถให้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไม่ได้อันนี้แล้วอยู่ๆมันก็บังเอิญนะคะทุกอย่างมันเหมือนแบบ พอดีมันพอดีจริงๆ
อื มก็เลยมากับบอยก็สบายก็นั่ง
พอดีจริงๆได้ ก็สบายชมวิวก็คุย
ชมวิวเฉย
ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเต
ตะกี้บอกว่าที่นี่เลี้ยงดีอ่าแล้วในแง่อื่นนะคะในด้านการเอ่อพิธีดำเนินเป็นยังไงอะไรยังไงหรือว่าเห็นกราบหลวงพ่อหนุนหรือยัง
โอ้ดีค่ะ เรียบร้อย
ค่ะแล้วก็มีพระองค์ที่เราทำเอ่อพิธีอะไรกันด้วยแล้วรู้รู้สึกยังไงคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ โอ้ยอิ่มอกอิ่มใจค่ะรู้สึกแบบเหมือนอยู่เมืองไทยเลย
ค่ะ
คือแบบ
อืม
ปกติเด็กๆอะก็เข้าวัด เพราะว่าย่ากับยายจะเหมือนแบบมัคคทายกอะไรประมาณอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะเราก็เลยใกล้ชิดโบสถ์รู้สึกเห็นโบสถ์ครั้งแรก
มีอะไรก็จะอ่ามันก็เลยใกล้ชิดค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ สวยค่ะสวยมากสวยมาก
ค่ะ
คือไม่ใหญ่ไม่เล็ก
ค่ะ
ไม่ใหญ่ไม่เล็กมัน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 สมมันสมจริงๆค่ะมัน
พอดีพอดี เพราะเขาให้ให้แค่นั้นค่ะ
<laughs> อ๋อเหรอคะอ๋อ
มันได้พื้นที่แค่นั้นแต่ความจริงแล้วก็อย่างว่าถ้าเผื่อว่าใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยในในการใช้ประโยชน์มันก็อาจจะ
แต่ก็
ดีขึ้นอะไร
อ๋อแต่ไม่รู้นะคะเอาจริง ถ้า เอ่อที่สวิตก็ไปมาแล้วนะคะวัดที่สวิต
ค่ะศรีพระศรีนครินทรวราราม
ก็สวยใช่วัดสมเด็จย่าค่ะ สวย
ค่ะ
สุขใจเย็นใจแล้ว จะบอกว่าไงอ่ะคือกัลยาณมิตรที่นั่นอ่ะคือแบบต้อนรับดีมาก
ค่ะ
มากเลยเลยเหมือนกันที่นี่ก็เหมือนกันค่ะถึงจะไปมาครั้งที่สองซึ่งจริงๆก็รู้สึกแบบ
อืม
ยังไม่ค่อยคุ้นนะคะเพราะปกติจะไปวาเวกบ่อยอันนั้นบ้านที่สองบอกเลยว่าบ้านที่สอง
อ๋ออ๋อใช่ใช่ค่ะ
ทางนี้ก็อาจจะไม่ได้มาบ่อยแต่ก็จะพยายามมาค่ะ
แล้วคิดว่าดีไหมในการที่ว่ามีโบสถ์
ดีค่ะ
หรือพระอุโบสถ
ดีค่ะดีค่ะดี
ในในในประเทศที่เราอาศัยอยู่
ดี ดีค่ะรู้สึกดีมากเลยยิ่งข้างในโบสถ์ยิ่งสวยมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยด้านบนเป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยเธอทำสวยค่ะ
อืม
ในความรู้สึกคือ มัน perfect แล้วค่ะไม่
แต่จริงๆวันนี้เรามาเห็นเนี่ยที่ไม่มีกรงไม่มีรั้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ดีนะเพราะปกติก็ต้องต้องอย่างเงี้ยเนี่ยนี่พระคุณเจ้ากำลังเก็บ
ค่ะ กำลังเก็บปิดปิดเขตแดน
ค่ะ ปิดเอ่อค่ะกั้นรั้วไว้ตามเดิมเพราะปกติมาอะไรก็พี่ก็จะเห็นว่ามีรั้วอยู่ตลอดเรียกว่าวันนี้พิเศษมากแล้วก็อากาศดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
ปิดทอง
เรียบร้อยค่ะ
เหรอ
ปิด
โลกนิมิต
ปิดเก้าลูกเลยค่ะตามที่ให้มาค่ะ
ค่ะ บรรยากาศเหมือนเมืองไทยเลยเนาะ
ใช่เดี๋ยวมาใหม่นะคะปีหน้าปีหน้า
เออ
ตั้งใจว่ามาแน่นอนวันที่ฝังลูกนิมิต ต้องมาแน่นอน
ค่ะ โอ้ยดีมากเลย
ต้องมาแน่นอน
เอาเนาะทีนี้เราก็ได้คุยกันแล้วแล้วก็บอยอาจจะคอยอยู่หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ เออคิดว่าอาจจะเสร็จแล้ว
ค่ะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันก็ไปดู
เนาะเอาแต่เราจบกันดีกว่านะคะ
ค่ะ เดี๋ยว
ค่ะเดี๋ยวเผื่อเขาคอย
เนาะ ค่ะเกรงใจด้วยค่ะอาศัยรถเขามา
คอยแล้วเดี๋ยวเขาไม่ให้เรากลับด้วย
แต่นี่จะลำบากต้องไปนอนบ้านพี่นะคะ
อ๋อได้ได้ <laughs> ขอบคุณเอ
อ๋อขอบคุณพี่เช่นกันค่ะมีโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้ดีมากเลยถ้าคุยคนเดียวอาจจะเบื่อหน้าพี่มีคนอื่นมาคุยด้วยก็สร้างสีสันเนาะ
โอ้
ย่า สวยมากเลยโบสถ์ พี่เห็นแล้วพี่ก็ซึ้ง
อิ่มใจนะ ดีใจมากเลยที่ได้มาแบบ
ใช่ไหม
เดย์ของฉันมากเลยเนี่ยเป็นโลกของฉัน
อ่ะมายืนตรงนี้สิคะเดี๋ยวให้กล้องเขาให้เห็นเราตัวเต็มๆแล้วก็มาถ่ายรูปด้วยกัน
อ๋อจะถ่ายอ๋อมีถ่ายรูปอีกอ้าว
อ่ะยืนยืนตรงนี้ก็ได้อะค่ะแล้วเดี๋ยวไป
ค่ะ
ไปทำเป็นรูป อ่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ